เห็นข่าวที่มาจากภาพสดที่บอกว่านายกรัฐมนตรีอ้อนคนเมืองกาญจน์โชว์ผลงานการเป็นรัฐบาล ผมว่าเรื่องนี้ถ้าจะทำให้มันประจักษ์ชัดจริงครับ ผมว่าสืบค้นดูไม่ยากหรอกครับ ว่าพรรคภูมิใจไทยอนุทินชาญวีรกุลมีผลงานอะไรบ้าง ถาม AI หรือว่าเข้าถึงระบบ AI ถามใน Google ใน AI มันก็ตอบได้ครับว่ามีผลงานอะไรบ้าง สมัยเป็นพรรคภูมิใจไทย สมัยร่วมรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีผลงานอะไรบ้าง ถ้าไปถามนักวิชาการอาจจะไม่ได้ข้อมูลที่ถูกต้องครับ ผมแนะนำให้ถาม AI หรือว่าถาม ChatGPT ก็ได้ครับ เชื่อว่าคนในประเทศไทย 99 98% หรือว่า 100% เข้าถึงระบบนี้อยู่แล้วครับ แต่จะยอมครับเปิดหูเปิดตาทำให้ตาสว่างเข้าไปค้นหาข้อมูล ผลงานของนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุลตลอด 9 ปีที่ร่วมรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ว่ามีผลงานอะไรหรือไม่ เรื่อง 30 บาทรักษาทุกโรค รักษาทุกที่นั้นเป็นผลงานของพรรคภูมิใจไทย อนุทินชาญวีรกุลจริงหรือไม่ ผมว่าเรื่องเหล่านี้ถาม AI มันตอบได้หมดแหละครับ ฝากไว้ประมาณนี้ครับ